โอ้จานก่อน
จานน้อย
ยังไงกันล่ะ
จานน้อยเปลี่ยนชื่อเลยนะ
จานก่อน
สู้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 
เออเฉียดไม่ได้แล้วอ่ะ
วิดฟิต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 เลยอะ
โดนปะ
นี่ไงโดนได้ไง
โดนนี่
ประจานประจานนู่นอะ
ข้างไป
ทางปานกันเลยน่ะเอาละครับ เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
ไปเอาเรื่องอยู่
เรากลัวไอ้แผ่นหลุดมือเนี่ยนะจับไม่สนิทเลยมือตกน้ำไปร้องไห้เลยหาครีมให้ครีม
ปล่อยเลยพี่ปล่อย
โอ้ยโซ่ด้วยโซ่โซ่เลยเลยไหน
ไหนอะ ในโซนไหนโซโม่อะนี่
โซ่คืนมาย่างเฉคืนมาย่าง
ไอ้ครีมยาวไม่มีเหรอ่ะ
อา
ได้ครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
อยู่นี่
โอเคเอาเปิดยัง
ยังครับ
อ่ะงั้นอาไปหมดน้ำ
เอาเอาเอาอันนี้ปลดง่ายอันนี้ปลดง่ายเอาอย่างนี้เลยอันนี้มัน อันนี้มันเกินใช่นะเออมีประโยชน์นั่นเราอ่ะ
หายังเฮ้ยยังมึงรอดสองตัวปะเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยเพราะมึงสองตัวเลยเพราะมึงเบ็ดสองตัวเบ็ดสองช่องสองอันน่ะมึงมาสองตัวปะเนี่ย
โอ้ย ไหน
อ่าราคานี่ครับสามร้อยสามร้อย
โอ้ยเอาเลยสามร้อย
โอ้ โหร้อยรีบเลย
เอาเลยอ่ะ
รีบเลย
เอาเลย
สามร้อยสามร้อยโอเค
ขอหมึกสองครับ ขึ้นอีกเหรอ
โอ้โต้อีกบานเลยน่ะ
บอกว่ามาสองตัว
อาจารย์
ไว้เฉยอะ
ตู้ยังมีอีกเยอะ คันแกอ่อนหรือเปล่าพี่
คนอ่อนเปล่า
โอ้โห
อ้าวเห็นสาวตั้งนานยังไม่ขึ้นอีกอ่ะ
ตัวเดียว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 
โอ้ยตัวใหญ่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 
ทำปลาตบเลือเลย
หมดเลยเลย
อุ้ย
โอ้ยเย็ดอังเกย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 
เฮ้ยอังเกยเกยเกย เกยโอ้โห
วิ่ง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 
เกยเกย อังเกย
อุ้ยเหี้ยกูจะทุ่ม
วิ่ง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 ว้าวว้าวว้าว
เกยเกย
เฮ้ยเดี๋ยวประเดี๋ยวประ
ไปไปไปเฉเฉรอดไปเฉรอดไปอุ้ยตรงเลยเลยเชี่ยสองกว่า
นี่ เฮ้ยรออ่ะ
ยอดเลยครับ
มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเบา
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะจะเอาใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะแต่มันเน่าสองวันอ่ะ
ไอ้หน้าบวมเหรอ
อืมในนายคีไปไหนครับ
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยพี่แจกต่อเลยเหรอ เฮ้ยแกแจกต่อเลยเหรอ เอาเข้าพอดีเลยเรือปั่น
โจคนเข้าหมายมันหน้าตาดีกันอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ชมหน่อย ชมหน่อย
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
เออ
ทีแรกทีแรกไม่ตรงหมายมาขยับเรือปุ๊บซัดเลยป่ะ
อ่า
โอ้ยใหญ่เรื่องโม้ขอให้บอก
ย่างเลย
นี่กินอ่ะเอาอย่างปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอ
ไปนะไปเลย
ว้ายเฮียไปล่อรีซีมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โห
ไปเลย
ชั่วโมงนี้ยีซี
ปลาทอด
ชั่วโมงนี้รีซียังเหย่เลยเหรอ